ใน EP นี้เราจะพาท่านย้อนไปชมหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมวลมนุษยชาติอย่างโอลิมปิกในปี 2012 ซึ่งกรุงลอนดอนของอังกฤษนั้นได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk to Tone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Talk to Tone นะครับทาง Main Stand Thailand นะครับใน EP นี้พาท่านไปย้อนรำลึกและก็ร่วมแสดงความอาลัยให้กับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ประมุขแห่งสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สำนักพระราชวังบักกิงแฮมประกาศแจ้งว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรเสด็จสวรรคตอย่างสงบด้วยพระชนมพรรษา 96 พรรษา ณ ปราสาทบัลมอรัลในสกอตแลนด์ ขณะที่ประชาชนในสหราชอาณาจักรและผู้คนทั่วโลกร่วมกันแสดงความรำลึกและอาลัยแก่ควีนผู้ยิ่งใหญ่ของสหราชอาณาจักร ซึ่งพระองค์ทรงครองราชย์มายาวนานตั้งแต่ปี 1952 ตลอดช่วงเวลาแห่งการครองราชย์ 70 ปีของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายครับ แต่หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกมากที่สุดก็คือทรงตอบรับคำเชิญของฝ่ายจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 มาร่วมสร้างสีสันในพิธีเปิดการแข่งขัน ในฐานะแขกรับเชิญที่ทำให้ผู้ชมในโอลิมปิกสเตเดียมกรุงลอนดอน และผู้ชมการถ่ายทอดสดราว 1 ล้านครัวเรือนถึงกับตื่นตะลึง ด้วยการกระโดดร่มลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ร่วมกับสายลับอย่าง james bond และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังของซีนกระโดดร่มสุดคลาสสิกที่เป็นตำนานแห่งลอนดอนเกมซึ่งแม้แต่คนในราชวงศ์ก็ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนว่าควีนอลิซาเบธจะตัดสินพระทัยทำสิ่งที่ฮือฮาเช่นนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมปี 2012 นะครับที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงลอนดอน ปัจจุบันก็คือสนามลอนดอนสเตเดียมซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเช่าใช้เป็นสนามเหย้าของพวกเขา ได้มีพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 30 แน่นอนครับในพิธีเปิดก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงมากมาย ภายใต้การกำกับดูแลและควบคุมการผลิตของแดนนี่บอยผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังชาวอังกฤษ ซึ่งหวังจะสร้างความประทับใจความตื่นตาตื่นใจสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้คนทั่วโลกแดนนี่บอยนั้นเนี่ยมีผลงานในการกำกับภาพยนตร์ดังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Trainspotting The Beach 28 Days Later Slumdog Millionaire ซึ่งส่งให้เขาได้รางวัลออสการ์ถึง 7 สาขาเมื่อปี 2009 เรื่องนี้ดังและดีมาก Slumdog Millionaire นะฮะ ด้วยวิสัยทัศน์สไตล์ผู้กำกับภาพยนตร์ทำให้พิธีเปิดลอนดอนเกมส์มาพร้อมรูปแบบของ production สุดอลังการ พิธีเปิดภายใต้การดูแลของเขาจึงถูกถ่ายทอดออกมาในเชิง cinematic ราวกับว่าคนที่รับชมอยู่เนี่ยกำลังนั่งดูภาพยนตร์ขนาดสั้นอยู่ โชว์ของเขามีหลายซีนที่น่าจดจำไม่ว่าจะเป็นฉากที่โรแวนแอตกินสันหรือว่าเรารู้จักกันดีในนามของมิสเตอร์บีนมาสร้างสีสันในฉากวิ่งบนชายหาดที่ล้อมาจากภาพยนตร์กีฬาดราม่าระดับตำนานของอังกฤษเรื่องที่ชื่อว่า Chariot of Fire เมื่อปี 1981 เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมทั่วโลกได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งซีนที่ประทับใจของผู้ชมก็คือฉากที่เจดเบลลี่ นักฟุตบอลหญิงจากลอนดอนนำคบเพลิงโอลิมปิกเดินทางมาทางเรือบนแม่น้ำเทมส์ โดยมีเดวิด เบ็คแฮมสุดยอดนักเตะคนดังทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรับหน้าที่เป็นคนขับเรือ ซีนนี้กำกับโดยสตีเฟน ดาวดี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผู้กำกับภาพยนตร์ระดับคุณภาพชาวอังกฤษสร้างผลงานไว้จากเรื่อง Billy Elliot The Hours และ The Reader แน่นอนว่าซีนที่ฮือฮาที่สุดประจำค่ำคืนนั้นคือฉาก Happy and Glorious ที่แดนนี่บอยลงมือกำกับเอง ฉากนี้เริ่มต้นด้วยการเดินทางมาที่พระราชวังบักกิงแฮมของ james bond สายลับรหัส 007 ตัวละครมือสังหารสุดคลาสสิกจากการประพันธ์นิยายของเอียนเฟลมิงเพื่อมารับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 โดยสารเฮลิคอปเตอร์ไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิก 2012 ที่โอลิมปิกสเตเดียมในฐานะแขกกิตติมศักดิ์แห่งสหราชอาณาจักรแต่แทนที่พระองค์จะเดินลงจากเฮลิคอปเตอร์ไปร่วมพิธีเปิดแบบปกติแต่ควีนอลิซาเบธทรงเลือกกระโดดร่มลงมาจากเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับสายลับ 007 ทำเอาผู้ชมในสนามกว่า 60,000 คน รวมถึงนักกีฬาจาก 204 ประเทศที่เข้าร่วม และบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่มาร่วมงานถึงกับตกตะลึงทว่าสุดท้ายก็มีการเฉลยว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และก็ james bond รับบทโดย daniel craig ที่กระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นั้นเป็นทีม stunt ที่แต่งตัวเลียนแบบทั้งคู่ ส่วนสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ตัวจริง ก็ทรงรอจังหวะที่โชว์จบลงแล้วก็ทรงเดินเข้ามาที่ Royal Box มาทักทายกับทุกคนในสนาม พร้อมกับเจ้าชายฟิลิปพระสวามี ฉากกระโดดเฮลิคอปเตอร์ของควีนอลิซาเบธกับ james bond นั้นถูกนำไปอัปโหลดลง YouTube ของทางโอลิมปิก ซึ่งปัจจุบันนะมียอดวิวกว่า 50 ล้านวิว ซึ่งหลายคนยังกลับมาดูฉากนี้ซ้ำด้วยความประทับใจจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องราวของการกระโดดร่มในตำนานของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ วันหนึ่งแดนนี่บอยผู้กำกับของการเปิดการแข่งขันโอลิมปิก 2012 นั้นได้คิดไอเดียนี้ขึ้นมานะครับแล้วแจ้งความประสงค์ไปยังสำนักพระราชวังบักกิงแฮมเพื่อเชิญควีนอลิซาเบธมาร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญในฉาก Happy and Glorious พร้อมกับนำเสนอรายละเอียดว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 จะทำกิจกรรมอันใดบ้างร่วมกับ daniel craig นักแสดงผู้รับบท james bond ซึ่งหลังจากนั้นทางสำนักพระราชวังได้ตอบกลับไปว่าพระองค์ทรงมีความยินดีที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานชิ้นนี้ทีมงานก็ไม่ได้คาดคิดเลยนะครับว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายทำเรื่องราวของพระราชินีมันเป็นแค่ไอเดียความคิดที่ทางทีมงานลองส่งผ่านไปที่สำนักพระราชวังของพระองค์เพื่อให้พระองค์ทรงพิจารณาโดยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะฮะนี่คือการให้สัมภาษณ์ของเจเรมี่ฮันต์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสื่อและกีฬาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสานงานก็เล่าว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นแดนนี่บอยกับทีมงานคาดหวังว่าถ้าพระองค์ปฏิเสธในการปรากฏตัวในหนังสั้นก็อาจจะทำหนังสือทำเรื่องขออนุญาตถ่ายทำพื้นที่รอบพระราชวังบักกิงแฮมเท่านั้นแต่สุดท้ายนะครับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงตอบกลับมาว่ายินดีมาร่วมงานทำให้แดนนี่บอยและทีมงานตื้นตันและตื่นเต้นมากครับที่จะได้ทำงานสำคัญชิ้นนี้มีการเปิดเผยว่าควีนอลิซาเบธทรงรู้จักตัวละคร james bond ในเวอร์ชั่นของ daniel craig เป็นอย่างดีซึ่งครั้งหนึ่งพระองค์ทรงได้เดินทางไปร่วมเปิดตัวภาพยนตร์ james bond ภาค Casino Royale ที่ลอนดอนเมื่อปี 2006 โดยพระองค์ได้มีโอกาสพบกับ daniel craig และได้มีการพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับนักแสดงหนุ่มรายนี้นะครับนอกจากทรงตัดสินพระทัยเข้าร่วมการถ่ายทำและอนุญาตให้ทีมงานของแดนนี่บอยเข้ามาถ่ายทำในพระราชวังบักกิงแฮมได้แล้วแดนนี่บอยยังเล่าให้ฟังด้วยว่าควีนอลิซาเบธได้เสนอไอเดียการปรากฏตัวของพระองค์และบทพูดหนึ่งประโยคที่จะตัดกับ james bond ในหนังสั้นเรื่องนี้ว่า Good evening Mr. Bond ตามแบบฉบับการทักทายอันเป็นเอกลักษณ์ของ james bond ที่แฟนหนังคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นเองการถ่ายทำซีนนี้นะครับ Happy and Glorious ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับแต่ตัวของ Daniel Craig ผู้รับบท james bond ยอมรับว่าเขานั้นรู้สึกประหม่าฮะที่ได้ร่วมแสดงกับนักแสดงกิตติมศักดิ์ซึ่งเป็นประมุขของสหราชอาณาจักรอย่างพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 อย่างไรก็ตามด้วยพระอารมณ์ขันและความไม่ถือพระองค์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทำให้เจ้าของบทสายลับ 007 รู้สึกผ่อนคลายและสามารถถ่ายทำต่อไปได้ daniel craig นะครับได้เล่าเรื่องนี้ให้กับผู้สื่อข่าวฟังว่าพระองค์เป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากพระองค์พยายามที่จะแย่ผมมีช่วงหนึ่งเรากำลังถ่ายรูปกันแล้วพระองค์ก็ตรัสว่าโอ้ ไม่นะผู้ชายคนนี้ไม่ยิ้มเลยทำให้ daniel craig นั้นรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดความประหม่านะครับในการทำงานชิ้นนี้ครับหลังซีนกระโดดร่มอันฮือฮาของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 และ james bond ปรากฏสู่สายตาชาวโลกมานาน 10 ปีแซมฮันเตอร์อดีตผู้อำนวยการฝ่ายจัดการพิธีเปิดการแข่งขันลอนดอนเกมส์มีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้นะฉากนี้ฉากในตำนานนี้เนี่ยนะฮะผ่านทาง BBC 4 โดยบอกว่าควีนอลิซาเบธมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่งที่พระองค์แจ้งให้แดนนี่บอยและทีมงานได้รับรู้โดยทั่วกันว่าจงปกปิดการปรากฏตัวของพระองค์ให้เป็นความลับที่สุดซึ่งหมายความว่านอกจากทีมงานถ่ายทำรวมถึงเจ้าชายฟิลิปพระสวามีต้องไม่มีใครนอกเหนือจากนี้รู้ว่าพระองค์จะมาร่วมแสดงในฉากนี้เด็ดขาดแซมฮันเตอร์เล่าว่าพระราชินีไม่เคยแจ้งให้ครอบครัวหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์รู้เลยว่าพระองค์กำลังทำสิ่งนี้อยู่นั่นคือหนึ่งในข้อกำหนดที่พระองค์แจ้งไว้กับทีมงานในการร่วมงานครั้งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าคุณได้เห็นฉากนี้เผยแพร่ต่อสายตาผู้คนทั่วโลกเมื่อไหร่ครอบครัวของพระองค์ก็จะเห็นพร้อมกับผู้คนทั่วโลกไปด้วยพร้อมๆกันในเวลานั้นแหละครับทางด้านของสตีเฟน ดาวดรีหนึ่งในผู้กำกับเพื่อนร่วมงานของแดนนี่บอยก็เปิดเผยเรื่องนี้เช่นกันว่าสิ่งที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในการทำงานนี้ก็คือคุณต้องไม่พูดอะไรกับคณะรัฐมนตรีมากนักเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาจะสามารถเก็บความลับได้ดีขนาดไหนตลอดระยะเวลาของการถ่ายทำแดนนี่บอยและทีมงานผู้จัดโอลิมปิก 2012 ต่างเก็บความลับเรื่องการปรากฏตัวของควีนอลิซาเบธได้แบบอยู่หมัดไม่มีบุคคลภายนอกคนใดรับรู้ว่าพระองค์มาร่วมแสดงหนังสั้นเรื่องนี้แม้แต่คนในเชื้อพระวงศ์เองก็ไม่รู้ครับจนกระทั่งค่ำคืนในพิธีเปิดวันที่ 27 กรกฎาคมปี 2012 ถึงคราวที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงทำเซอร์ไพรส์แก่ผู้เข้าร่วมพิธีเปิดทุกคนแบบที่เห็นกันแม้แต่เหล่าเชื้อพระวงศ์ที่มาร่วมงานก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นควีนทำสิ่งนี้นะครับเจ้าชายวิลเลียมพระราชนัดดาของควีนอลิซาเบธทรงเล่าถึงวันที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นฉากที่ควีนกระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์โดยไม่รู้มาก่อนล่วงหน้าข้าพเจ้าจำได้ว่าได้สบถคำหยาบออกมาเมื่อได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นมันคือความลับที่ถูกเก็บไว้เป็นอย่างดียิ่งกว่าความลับของรัฐบาลหรือพวกข่าวกรองใดๆไม่มีใครบอกเราเรื่องนี้เลยเพราะกลัวว่าลูกหลานบางคนจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นๆนอกเหนือจากการมีส่วนร่วมในการเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2012 นะครับหากสืบค้นเพิ่มเติมจะพบว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 นั้นเนี่ยมีส่วนสำคัญในอีเวนต์การแข่งขันกีฬานะครับในการแข่งขันฟุตบอลพระองค์เนี่ยมาเป็นประธานและก็มอบถ้วยในการแข่งขันฟุตบอล FA ครับเป็นช่วงระยะเวลานานพักหนึ่งเลยครับก่อนที่จะไม่ได้มาเสด็จประธานมอบถ้วยให้กับผู้ชนะในการแข่งขันหลังจากเมื่อปี 1976 นอกจากนั้นนะครับภาพจำที่เราจำกันได้ดีสำหรับแฟนฟุตบอลก็คือการที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2นะครับทรงมอบถ้วยให้กับกัปตันทีมชาติอังกฤษในวันที่ทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี 1966 หลังจบเกมที่อังกฤษนะครับเอาชนะเยอรมนีตะวันตกไป 4-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษจากการยิงแฮตทริกของเจฟเฮิร์ตและอีก1ประตูจากมาร์ตินปีเตอร์สทำให้พลพรรคสิงโตคำรามเถลิงแชมป์โลกครั้งแรกต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองที่สนามเวมบลีย์และต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ทรงเสด็จมาร่วมเป็นสักขีพยานในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษในวันนั้นในตอนนั้นนะครับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ครองราชย์มาแล้ว 13 ปีทรงเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลจูลิเม่ถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกในเวลานั้นให้กับบ๊อบบี้มัวร์กองหลังกัปตันทีมชาติอังกฤษในชุดนั้นซึ่งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆทางประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลอังกฤษวงการกีฬาอังกฤษหรือแม้แต่ในประวัติศาสตร์ของอังกฤษเลยก็ตามนะครับขณะที่ในปี 2021 ตอนที่ทีมฟุตบอลชายทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตได้เข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร 2020 ซึ่งมาแข่งกันในปี 2021 กับทีมชาติอิตาลีที่สนามเวมบลีย์สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ก็ได้ทรงพระราชทานพรแก่เหล่านักเตะสิงโตคำรามให้โชคดีและประสบความสำเร็จในการพิชิตถ้วยยุโรปสมัยแรกในประวัติศาสตร์ในพระราชสารนั้นมีข้อความว่าเมื่อ 55 ปีก่อนข้าพเจ้าได้มอบถ้วยฟุตบอลโลกให้กับบ๊อบบี้มัวร์และได้เห็นว่ามันมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับนักฟุตบอลทีมงานและเจ้าหน้าที่ทุกคนมากแค่ไหนที่ได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติข้าพเจ้าและครอบครัวขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่สามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและขออวยพรในการแข่งขันวันพรุ่งนี้ด้วยความหวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ได้บันทึกแค่ความสำเร็จของทุกคนแต่จะบันทึกสปิริตความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจในสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำอย่างไรก็ตามครับก็น่าเสียดายที่ทีมชาติอังกฤษนั้นแพ้อิตาลีไปในการดวลจุดโทษ2-3 หลังจากที่เสมอกัน1-1 ในเวลา 120 นาทีทำได้แค่เพียงรองแชมป์เท่านั้นนอกจากนี้ครับยังมีข่าวลือต่างๆนานาว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 มีทีมฟุตบอลโปรดที่ทรงติดตามเชียร์อยู่เช่นในปี 2009 มีการเปิดเผยว่าทรงติดตามเชียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมดังในกรุงลอนดอนแต่ไม่ได้มีการยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่ครับเพราะว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ท่านก็ต้องการปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับและต้องการวางพระองค์ว่าทรงเป็นกลางในการดูกีฬานะครับหรือกระทั่งวันที่พระองค์ไม่สามารถเดินทางไปร่วมพิธีเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมสนามเหย้าแห่งใหม่ของอาร์เซนอลเมื่อปี 2007 เนื่องจากปัญหาสุขภาพหลังจากนั้นพระองค์ก็เชิญนักเตะและทีมงานของอาร์เซนอลรวมถึงอาร์เซน เวนเกอร์ผู้จัดการทีมในเวลานั้นมาร่วมจิบน้ำชากับพระองค์ที่พระราชวังบักกิงแฮมแทนโดยเธียรี่อองลีตำนานกองหน้าขวัญใจของอาร์เซนอลนั้นเปิดเผยว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเลยกับประสบการณ์ที่พระราชินีทรงประทานให้กับพวกเรา อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่แฟนบอลอังกฤษได้เห็นบ่อยๆ คือการมอบยศอัศวินให้กับอดีตนักฟุตบอลหรือนักฟุตบอลที่สร้างคุณงามความดีให้กับสหราชอาณาจักรนะครับที่ผ่านมานะครับในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการทำพิธีประดับยศอัศวินให้กับนักฟุตบอลคนสำคัญของชาติมากมายไล่ตั้งแต่เซอร์สตาร์ลีย์แมทธิวส์ตำนานเกมรุกทีมชาติอังกฤษเซอร์อาร์ฟแรมซี่เซอร์บ๊อบบี้ชอลตันเซอร์เจฟเฮิร์สเซอร์บ๊อบบี้ร็อบสันเซอร์เทเวอร์บรูกิงและเซอร์เคนนี่ดาวกิชล่าสุดครับเมื่อทีมฟุตบอลหญิงของอังกฤษสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยุโรปในศึก Women's Euro 2022 สมัยแรกในประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะเยอรมนี 2-1 จากประตูของเอลล่าทูนกับโคอีเคลลี่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ก็ได้พระราชทานข้อความแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยข้อความที่ว่าขอแสดงความยินดีจากใจของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอส่งถึงพวกคุณทุกคนที่คว้าชัยชนะในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปนี่เป็นความสำเร็จสำหรับทั้งทีมรวมถึงทีมงานผลงานของพวกคุณสมควรแก่การได้รับการชื่นชมนอกจากนั้นความสำเร็จของพวกคุณทุกคนมากกว่าถ้วยรางวัลที่พวกคุณได้รับเพราะพวกคุณเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงรวมถึงผู้หญิงทุกคนและคนรุ่นต่อไปในอนาคตตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์นอกเหนือจากงานพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์จะเห็นได้ว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์สำคัญของวงการกีฬาในสหราชอาณาจักรมากมายไม่ว่าจะเป็นในวงการฟุตบอลหรือการเข้าร่วมพิธีเปิดโอลิมปิกเกม 2012 อันเป็นตำนานเมื่อ 10 ปีที่แล้วเทนนิสวิมเบิลดันพระองค์ก็เสด็จไปทอดพระเนตรอยู่หลายครั้งนะครับแน่นอนว่าผู้คนทั่วโลกย่อมมีภาพจำของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่แตกต่างกันไปในมุมของตัวเองแต่สำหรับวงการกีฬาโลกครับการกระโดดร่มจากเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับ james bond ในพิธีเปิดลอนดอนเกม 2012 นับว่าเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกนั้นจดจำพระราชินีแห่งสหราชอาณาจักรผู้ล่วงลับพระองค์นี้ได้อย่างไม่มีวันลืมไม่ว่ากาลเวลาจะหมุนผ่านไปนานเพียงใดก็ตามครับและนี่ก็คือ Talk to Tone ใน EP นี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆของทาง Main Stand Thailand EP นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ